ก่อนที่จะดูพลังตัวเลข จะกล่าวแบบนี้ก่อน เอ่ออิทธิพลของตัวเลขอะจะมีกับเรา เห็นไหมเขาไปเปลี่ยนเลขโทรศัพท์อะไรต่อมีอะไรกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานตัวเลข ถ้าตัวเลขดีแล้วเราทำตัวไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเลขก็ไม่ดีค่ะ หรือตัวเลขไม่ดีแล้วเราเปลี่ยนโอ้ยขอบคุณมากสำหรับขวดสมปรารถนาจากแสนรักแสนล้านค่ะขอบคุณสุดหัวใจน้องแสนรักคนสวยนะคะ น้องว่าที่ครูพิมพ์มาใหม่นะคะพิมพ์เฉพาะตอนหลังเลขหลังนะไม่งั้นดูไม่เห็นเลย มาดามตุ๊กมาค่ะยินดีต้อนรับมาดามตุ๊กค่ะ คุณแสงตะวันค่ะคุณกนกวันก็มาค่ะ ของลูกรักนะเก้าห้าหนึ่งนะเลขเก้า อ่าเลขเก้านะคะรักสวดมนต์อยู่แล้วแล้วก็รักเป็นครูได้ยินดีด้วยจำได้ไหมที่รักบอกพี่โมนาว่ารักอยากเป็นโค้ชเป็นครูจนได้ได้ได้คอร์สมาเป็นแสนแล้วนะคะ รักมุ่งมั่น ตั้งใจทำไปเลยนะเลขห้าเป็นเลขพระสังฆราช รักเอ้ยห่างห่างห่างวัดไม่ได้เลยที่รักเป็นนั่นแหละถูกแล้ว นี่ก็พระอีกนะเมื่อกี้ฤาษีไปแล้วนะนี่พระนะคะส่วนเลขหนึ่ง The Fool อันนี้เป็นการหลงผิดที่ที่เคยเคยเคยคุยกันเนี่ยเห็นไหมเห็นปากเหวไหมเห็นเก็บเสื้อผ้าไหมคะเหมือนกับเราเชื่อคนง่ายแต่แต่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปตอนนี้เอาใหม่นะคะเชื่อคนง่ายข้างหน้าเป็นปากเหวแบบไปช่วยเขาเรียกเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะประมาณนั้นเลยนะอันนี้อันนี้ที่ดูให้รักก็คือใช่อันนั้นแหละ แต่เรามามุ่งเอาอันนี้ หมั่นศึกษาพัฒนาเรียนรู้ และสอนมนุษย์อะที่มาเรียนกับพี่โมนาที่รักชอบเอาคำพูดพี่โมนาไปพูดอะดีเพราะอะไรคะเนี่ยเป็นแสงสว่างนำพาผู้คนแม้กระทั่งตัวเลขอะรักก็จำเป็นคนที่จำแม่นตอนนั้นพี่ไม่ได้มาดูเลขบัตรใช่ไหมพี่ดูเคาะจอเคาะใจอะรักยังพูดถูกเลย และอันนี้บอกไปเลยค่ะไม่ห่วงวิชา เอาไปใช้ได้เลยแต่ให้เครดิตนิดนึงว่าอ้าวเนี่ยค่ะเลขบัตรนะดูมาจากห้องพี่โมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกบอกแค่เนี้ยเทวดาเทพเทพเทวดาเขาก็จะอวยพรเราเพราะว่ากล้าบอกเลยถ้าเราบุญศรีแล้วทุกท่านจะรู้ว่าไม่มีไม่มีใครมาดูหมายเลขบัตรประชาชน ผ่านไพ่แบบนี้พี่โมนาดูเป็นคนแรกแม้กระทั่งตอนอยู่อุบลเนาะตอนที่ว่าเป็นเลขาธิการสโมสรไลออนอะไปดูให้ผู้นำระดับสูงสูง ดูปุ๊บเขาให้ตังเลยนะ สองร้อยสามร้อยเลยนะดูแป๊บเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดูเหมือนพูดกับหนูอะเขาเขาเขาใส่ซองให้สามร้อยแล้วบางทีอะไปดูทั้งทั้ง พนักงานในในเอ่อในในแผนก ใส่ซองให้หลายพัน อย่างนี้เลย และพวกผู้บริหารของสโมสรเนาะไลออนน่ะแม้กระทั่งโรตารี่เจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านเพชรเจ้าของร้านทองนะที่พี่มนาน่ะนำเอ่อเชิญท่านสินแสพานุวัฒน์พันวิชาติกุลนะคะถ้าท่านไป search ก็จะเห็นเลยสินแสพานุวัฒน์พันวิชาติกุลเนี่ย เป็นนักจัดฮวงจุ้ย ค่าครูเนี่ยห้าหมื่นห้าถึงแสนห้า ถ้าใหญ่ก็นั้นก็นู่นเลยค่ะเจ็ดแปดแสนนะนี่ก็จัดให้นายกของเราด้วยนะคะและท่านก็อยู่สโมสรไลออนด้วยไงก็เลยเชิญท่านมาที่โรงแรมลายทอง แล้วก็พาไปจัดฮวงจุ้ยให้ร้านดาวทองแม่นิดทำไมหนูถึงบอกแม่นิดว่าให้ไปซื้อหมูยอร้านดาวทองเพราะหนูพาสินแสพานุวัฒน์นะคะไปจัดฮวงจุ้ยให้ร้านดาวทองให้ร้านฟาโรร้านถ่ายรูปในเมืองอุบลนะคะร้านฟาโรนะอืมนั่นแหละค่ะแล้วก็ร้านเพชรจิวเวลรี่ที่อยู่ตลาดตลาดตลาดตรงที่ข้ามจากวารินมานะคะนั่นแหละค่ะไปหลายที่ค่ะตอนนั้น แล้วพอช่วงหลังชีวิตหนูเหลือห้าบาทหนูเลยไม่กล้ากลับอุบล <laughs> ตอนนี้เพื่อนฝูงที่หนูเคยช่วยเขาอะค่ะที่เขาเคยมานอนห้องหนูนะคะทุกท่าน เขาร่ำรวยแบบโอ้โหไม่ไม่กล้าไปมองหน้าเขาเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ที่บอกว่าแม่พระชาวตอนนั้นนะคะ ไม่กล้าบอกว้าวพี่ติ๋มมาค่ะยินดีต้อนรับพี่ติ๋มค่ะนะแสนรักนะตามนี้เลยนะไปเป็นโค้ชเป็นครูได้เลยสามารถใช้คำพูดจากพี่โมนาไปพูดได้นะคะนั่นแหละค่ะแม่นิด <laughs> แล้วตอนวารินน้ำท่วมน่ะเออไปโมนี่แหละนะไปแจกพวกอะไรนะถุงยางชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่อุบลสองปี เอ้ยจริงๆอยู่สามค่ะสามปีแต่ปีแรกยังไม่ได้เป็นเลขาธิการไลออนเนาะเราก็เหมือนไปสร้างตัวตนนั่นแหละไปทำให้คนจดจำไปทำให้คนรู้จักก่อนนะคะค่ะ